เป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลัน ชื่อนางสาวเกษรินแสงอรุณค่ะ คือหนูนะคะเป็นไตวายคือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนที่หนูเป็นอยู่นะคะแล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนาร่างกายข้างในมันเกิดรวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยมากเสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูกก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีนี้ที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะเพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมากเขาก็ไม่ยอมให้เจาะคุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณสามเดือนนะคะสองเดือนกว่าถึงสามเดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะคือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้วไตหนูทำงานเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้วคุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเคหมอนัดแล้วนะคะวันที่สี่ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้วฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าววันที่สามตุลาเขามาหาหนู พี่หมวยเชื่อบังนะอย่าฟอก
อือฮึ
พอเราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ย
ไม่มีหาย
ไม่มีทางหายค่ะถ้าต้องฟอก
ค่ะ
เพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
อืม
หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดันคือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกัน
อย่าง
อือ
พอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
ฮึ อ๋อ ค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็อ่ะโอเคกินก็กินเพราะเราเชื่อในในสองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
หวังดีกับเราตลอดเพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่สามสี่เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำแถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูด้วยอ่ะรักษาตัวเจ๊หมวย
สุดยอด
โอเคเราก็เลยเชื่อกินก็กิน เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
อ๋อ ค่ะ
ก็กินค่ะ
ครับ
กินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะกินท้องว่างจะได้ผลเยอะเราทำตามที่เขาบอกทุกอย่างน้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไปสิบสองวันแรกถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุงต้องรอให้พี่สาวพยุงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ครับ
สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ลุก
ได้กี่วันคะหลังจากทาน
สิบสองวันค่ะ
สองวัน
อ๋อ โอเคค่ะ
ลุกเดินเข้าห้องน้ำได้สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังผอมอยู่ค่ะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักจากแปดสิบกว่าโล
ค่ะ
หนูลงมาเหลือประมาณสี่สิบกว่าโล
อืม
ตอนที่เป็นนะคะ
สุดยอดมาก
แล้ว จะมีลูกแล้วก็จะดำค่ะคือหน้าหน้าดำตัวดำดำหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เสร็จปุ๊บพอ มันดีขึ้น หนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะ โทรหาลุงบังบอกว่าลุงบังค่าไตหนูลดลงแล้วนะเริ่มบอกคนที่เป็นไตเหมือนเรา เป็นไขมันพอกตับหนูกินแล้วดีนะขนาดหนูจะฟอกไตหนูยังไม่ต้องฟอกเลยอ่ะพอเขากินเขากินเขาก็โอเคค่ะ แล้วหนูก็คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะ ยกเลิกการฟอกไต ถ้าถ้าทุกคนเนี่ยไม่มาสัมผัสกับตัวเนี้ย ทุกคนจะไม่รู้ไม่รู้ความมหัศจรรย์ของเขา
ผู้ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับ สาเหตุนี่ก็เกิดจากเป็นนิ่วในไตมีอาการนั่นก็คือมีความดันที่สูงมาก ช่วงที่เป็นนิ่วนี้มันทรมานมากๆนะครับ เจ็บมาก เจ็บนี่จะเจ็บอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องดิ้นตลอดเวลาเขาเรียกว่าเจ็บดิ้นนะฮะ เจ็บที่หลังแล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับ เข้าห้องผ่าตัดไปประมาณสิบกว่าครั้งครับ หลังจากที่ผ่าตัดสลายนิ่วแล้ว มันเป็นความทรมานตรงที่ว่ามันจะมีสายยางที่สอดเข้าไปตามท่อปัสสาวะเอ่ยแล้วก็สายเลือดที่ระโยงระยางเข้าไปตามแขนนะครับ ตามแขนสองข้าง สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาศรีหนาถครับ ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปี อาชีพรับราชการบำนาญครับ ผมป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับ สาเหตุนี่ก็เกิดจากเป็นนิ่วในไต มีอาการนั่นก็คือมีความดันที่สูงมาก ช่วงที่เป็นนิ่วนี้มันทรมานมากๆนะครับ เจ็บมาก เจ็บนี่จะเจ็บอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องดิ้นตลอดเวลาเขาเรียกว่าเจ็บดิ้นนะฮะ เจ็บที่หลังแล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับ เข้าห้องผ่าตัดไปประมาณสิบกว่าครั้งครับ หลังจากที่ผ่าตัดสลายนิ่วแล้ว มันเป็นความทรมานตรงที่ว่ามันจะมีสายยางที่สอดเข้าไปตามท่อปัสสาวะเอ่ยแล้วก็สายเลือดที่ระโยงระยางเข้าไปตามแขนนะครับ ตามแขนสองข้าง แล้วจากนั้นก็ยังจะมีการเจาะสายยางเข้าที่ ข้างหลังในสองข้างเลย หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาหนึ่งเดือนนะครับ ไตเราไม่ทำงาน จากนั้นก็เลยมีอาการหน้ามืดนะครับ ค่าของเสียของไต ขึ้นอย่างมากเมื่อมาตรวจที่โรงพยาบาล จากนั้นก็เราฟอกเลือดอยู่ถึงสี่ปี ฟอกเลือดดูโดยที่ไม่มีความหวังใดๆเลยว่า เอ๊ะ อาการเราจะดีขึ้นหรือไม่ เราจะได้เปลี่ยนไตหรือไม่นะครับ ช่วงนั้นนะเหมือนกับว่าเรามีภาวะที่ตายทั้งเป็นแล้วล่ะ ฟอกเลือดถึงสี่ปีจึงได้รับการปลูกถ่ายไต แรกๆที่เราผ่าตัดเลือดเปลี่ยนไตมาน่ะ เราปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจากที่หมอแนะนำทุกอย่างนะครับ แต่ว่าค่าของเสียต่างๆนั้นเขาเรียกว่าค่า บี ยู เอ็น ครีเอตินินนะครับ ค่าของเสียไตน่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม อยู่ประมาณนี้ตลอด หลังจากไปตรวจที่โรงพยาบาล ค่าของเสียก็คือสามารถที่จะลดลงได้จาก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม มันเหลือมาที่ หนึ่งจุดหนึ่ง บางครั้งก็ ศูนย์จุดเก้า ซึ่งผมดีใจมาก ขนาดหมอเขายังถามเลยว่า เอ๊ะ คุณวิทยาไปทำอะไรมาเหรอครับ ถึงทำให้ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้ จากนั้นผมก็ทานมาเรื่อยๆนะครับ เพราะผมเห็นว่าทุกระบบในร่างกายเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยไม่กังวล ผมก็เลยทานทุกอย่างทุกตัวที่มันจะมีผลต่อสุขภาพ และปัจจุบัน ถึงแม้จะอายุ หกสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายของเราเนี่ยโดยการไปวิ่งจ็อกกิ้งและออกกำลังกายได้ถึงวันละ สิบ กิโลนะครับ ผมลองทานแค่ สาม เดือนเห็นผลชัดเจน ผมจึงทานมาเรื่อยๆ จนทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอยู่ได้จนทุกวันนี้